ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวบอกสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะผมแล้วเนี้ยกลับกันมาเช่นเคยครับกับการตามหาของฟรี UGC นะครับผมซึ่งของนี้ที่ผมมาตามหากันนั่นคือเบเลนิสกีตาร์นะผมหรือว่ากีตาร์สีม่วงอันนี้นั่นเองนะเพื่อนของชิ้นนี้นะครับจ่ายด้วยกันทั้งหมดแค่ 1,000 ชิ้นนะผมและตอนนี้เนี่ยของเหลือประมาณ 600 ชิ้นนะผมส่วน map ที่เราจะต้องไปเล่นกันในวันนี้นั่นคือ map DPA Simulator นั้นเพื่อนซึ่งหน้าตา map และ quest จะมีอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพเข้าไปในเกมนะครับ หลังจากที่มาเข้ามาในเกมนะผมโดยคุยวันนี้ครับผมบอกเลยไม่มีอะไรยากนะเพื่อนใครที่เข้ามานะผมเพื่อนๆจะมาโผล่หน้านี้ใช่ไหมอันนี้นะผมใครที่ยังไม่ได้จอยกลุ่มเนี่ยอันนี้เพื่อนๆสามารถไปจอยกลุ่มได้เลยครับผมหน้าตากลุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้นะ หลังจากนั้นนะผมใครที่จอยกลุ่มเสร็จแล้วนะครับนี่เลยประตูตรงนี้ของเพื่อนก็จะเปิดแบบผมตรงนี้ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะผมวิ่งทำการขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้น3นั่นเองนะอ่ะเพื่อไปดู quest ของเรานะครับผม อ่ะเลือกชั้น3นะครับผมไป อ่ะพอมาถึงตรงนี้นะเพื่อน quest ของเรานะครับก็คือผู้หญิงคนนี้นั่นเองให้เพื่อนเหยียบปุ่มเขียวได้เลยนะครับ เขาจะเด้งมาอย่างนี้นะผมโดย quest ของเขานะครับผมที่เขาบอกไว้นะผมเราเนี่ยต้องมีเงินทั้งหมด5ล้านนะเพื่อนซึ่ง5ล้านเนี่ยมันไม่ยากนะเพื่อนมันแค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาแล้วกันนะผมเพราะผมเนี่ยไม่มีเงินนะอ่ะผมจะขออนุญาตวิ่งไปทำหาเงินก่อนเลยนะผมก็กลับไปที่เดิมนั้นเพื่อนชั้น1นะผม เสร็จแล้วเนี่ยใครที่มาถึงตรงนี้นั้นเพื่อนอันนี้ครับให้เพื่อนนะผมวิ่งเข้าอีกห้องนึงนะผมอ่ะตรงที่เราเกิดนะเนี่ยผมวิ่งเข้าประตูสว่างๆแสบตาแสบตานี้นะเพื่อนอ่ะกดกลับเข้าไป อ่ะแล้วหลังจากนั้นที่เพื่อนมาโผล่นี้นะอันนี้นะครับเขาจะให้เพื่อนๆนะผมเข้ามาเลือกทีมนั่นเองนะผมแนะนำว่าใครที่แบบเข้ามาใหม่ยังไม่มีทีมนะครับให้ไปเลือกแบบคนที่มีเขามีค่าพลังเยอะๆนะอย่างนี้ผมก็มาเกาะเขานั้นเพื่อนดูว่าผมของผมเนี่ยมีพี่ในดีของผมไงผมก็เลยมาสิงอยู่กับพี่เขานะเพราะตอนนี้ผมใครที่เข้ามาเล่นใหม่นะเงินของเพื่อนเนี่ยจะขึ้นช้าช้าแบบช้าช้ามากๆนะเพื่อนก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็แนะนำว่าผมหาคนที่แบบแต้มตรงนี้เขาเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถไปเกาะเขาได้เลยนะผมถ้าเขาว่างอยู่นะนี่หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะถ้าเข้ามาใหม่นะผมอ่ะผมพาไปดูห้องอื่นนะ เนี่ยห้องอื่นนะผมเห็นไหมเงินเนี่ยคนไหนที่มาแบบอยู่ทีมพวกนี้นะครับแต้มของเพื่อนเนี่ยจะขึ้นช้านั้นเพื่อนยังไงเพื่อนๆก็ต้องไปเกาะครับถ้าไม่เกาะก็ได้อย่างช้าเลยผมบอกเลยอ่ะถ้าหลังจากนั้นผมใครที่มีเงินนะผมอันนี้ให้เพื่อนวิ่งมากดเปิดของตรงนี้ได้เลยนะผมอ่ะตรงนี้นะของผมจะเลือกเปิดเป็น 7,000 นั้นเพื่อนแต่มันจะมีตั้งแต่200มั้งผมจะไม่ผิดนะผมอันนี้เพื่อนๆสามารถเข้ามาเลือกกันได้เลยนะผมว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเปิดอันไหนนะอันนี้เดี๋ยวผมจะขอเปิด 7,000 เรื่อยๆไปแล้วกันนะผม อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะเพื่อนหลังจากที่เพื่อนๆคนไหนนะผมเปิดจนครบจนพอใจแล้วเนี่ยอันนี้ให้เพื่อนวิ่งกลับบ้านตัวเองได้เลยนะอ่ะนี่ครับผมจะวิ่งกลับมาตรงนี้แล้วหลังจากนั้นให้เพื่อนจำสีตัวเองให้ดีนะผมแล้วเสร็จแล้วให้เพื่อนวิ่งมาตรงนี้ครับผมแล้วก็มาเลือกนะอ่ะผมของผมสีเขียวใช่ไหมเขาจะขึ้นวงอย่างนี้นะเพื่อนเสร็จแล้ววิ่งเข้าวงนะผมแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เราวางสิ่งของนะอ่ะผมจะขออนุญาตวางไปเลยแล้วกันนะผมวางให้หมดนะอะไรที่เราเปิดมาได้นะ ที่เป็นสีเขียวเท่านั้นนะเพื่อน อ่ะผมก็จะขอเลือกกดวางกดนี่ไปนะครับผมอ่ะแอดไป โอเค อ่ะวางโต๊ะไปครับ หมดหรือยังวะอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนั้นเพื่อนตอนแรกเนี่ยของผมมันคูณ 7.2 ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูแล้วกันนะ ว่ามันขึ้นเท่าไหร่อ่ะเนี้ยผมขึ้นมา 8.8 นั้นเพื่อนก็ ทีนี้เนี่ยเงินของเพื่อนก็จะขึ้นเยอะตามนะผมอ่ะตอนนี้ผมก็มี2ล้านแล้วซึ่งผมมาเมื่อกี้แป๊บเดียวนะผมอ่ะให้เพื่อนมาดูกันนะผมว่าผมเนี่ยจะขึ้นทีละเท่าไหร่นะเพื่อนตอนนี้ผมมีอยู่2ล้าน3นะซึ่ง2ล้าน3เนี่ยที่ผมเข้ามาตอนแรกเนี่ยผมมีจะรู้สึกแค่ 7-8 หมื่นเองมั้งอันนี้เล่นมาประมาณ10นาทีนะผมมี2ล้านละก็แป๊บเดียวนะเพื่อนก็เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนนั่งรอเวลาได้เลยนะผมเพราะตอนนี้เนี่ยก็ขาดอีกแค่ประมาณ2ล้าน7เท่านั้นเองนะเพื่อนอ่ะขอยัดดูสักนิดนึง ขึ้นทีละเท่าไหร่วะ โอเคก็เยอะอยู่นั้นเพื่อนก็แป๊บเดียวก็น่าจะ5ล้านนะเพื่อนแล้วเดี๋ยวผมตัดใหม่ทีนะผมตอนนี้ผมแล้วผมเงินครบเลยแล้วกันนะผมแล้วเดี๋ยวผมมาสรุปให้นะครับว่าผมเนี่ยนั่งออนไปทั้งหมดกี่นาทีนั้นเพื่อน เอาแล้วผมหลังจากที่ผมออนมานั้นเพื่อนตอนนี้นะครับถัดจากตอนนั้นมาเนี่ยผมใช้เวลาไปประมาณแค่25นาทีเท่านั้นเองครับผมเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนนะผมใครที่ตังครบแบบผม5ล้านนั้นเพื่อนให้เพื่อนวิ่งไปกดเคมของที่เดิมได้เลยครับผมอ่ะขออนุญาตวิ่งเลยละกันทางไหนวะทางนี้โอเควิ่งเข้าประตูมานะครับที่เดิมเลย โอเคเข้าจุดเขียวเพื่อน5ล้านเอาไปเลยครับหนุ่ม เรียบร้อยครับผมได้แบตมาอย่างนี้นะเพื่อนเสร็จแล้วเนี่ย ของก็จะเด้งลงมาอย่างนี้เลยก็เป็นของฟรีง่ายเลยนะเพื่อนเสร็จแล้วเหมือนเดิมแล้วผมกดรับได้เลยครับผม0 บาท โอเคสวยงามนั้นเพื่อนเสร็จแล้วครับเหมือนเดิมนั้นเพื่อนเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไปดูแล้วกันนะผมว่าผมเนี่ยได้เลขเท่าไหร่แล้วหน้าตาหลังใส่เป็นยังไงนะครับ เขาจะอยู่ใน accessory ส่วนคนนั้นเพื่อนกดดูนะผมกีตาร์วับว้าวโคตรเฟี้ยวว่ะแต่ใส่กับตัวผู้หญิงแม่งไม่ค่อยเข้าเลยขออนุญาตดูเลขสักนิดนะผมเลขที่ออก393นั้นเพื่อนเนี่ยของออกช้ามากๆนะผมเพราะคนออนในเซิร์ฟตอนนี้ครับมีอยู่ประมาณ10กว่าคนเท่านั้นเองนะผมใครที่ดูคลิปนี้ครับที่อยากได้กีตาร์ชิ้นนี้ก็อย่าลืมรีบเข้าไปทำกันนะครับเอาละผมสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆคนไหนที่มีคำถามยังไงสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะผมแล้ว EP หน้าผมจะพาไปรับเลยต่อก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ EP หน้าจ้าใครอยากได้ของชิ้นนี้ยังไงก็อย่าลืมรีบไปทำกันนะผมก่อนของมันจะหมดเด้อ